เดี๋ยววันนี้ตอบคำถามนะคะสำหรับน้องที่เผชิญกับเพื่อนๆที่มักจะเป็นคนที่ขี้นินทาค่ะ คนที่มีความฉลาดทางอารมณ์เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ใส่ใจในสิ่งที่ควรใส่ใจนะคะ ส่วนพฤติกรรมของแบบเพื่อนๆที่ขี้นินทาเนี่ยเป็นเรื่องที่เราไม่ควรจะใส่ใจค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะต้องอยู่ในสังคมแบบนี้ เราจะต้องฝึก รู้ทันอารมณ์ ว่าเวลาที่เรากำลังฟังคำนินทาจากคนเนี่ยนะคะเราก็จะต้องรู้ว่าโอเคเรากำลังรู้สึกไม่ชอบ นะคะพอเรารู้สึกว่าไม่ชอบเนี่ยแล้วเราจะต้องเรียนรู้ว่าแล้วเราจะต้องทำอย่างไรต่อไป เราจะต้องฝึกคิดนิดนึงค่ะว่าเราอย่าไปทุกข์เพราะความเลวของคนอื่น <laughs> นะอันเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ทันอารมณ์ว่ารู้ว่าไม่ชอบแล้วก็ฝึกคิดนะคะว่าเอออย่าไปทุกข์เรื่องความเลวของคนอื่นเพราะพฤติกรรมการนินทาเนี่ยค่ะเป็นพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์แล้วก็เป็นสิ่งที่มันไม่ดีอ่ะเหมือนเป็นพวกวจีกรรมอักเสบที่ชอบไปทิ่มตำคนอื่นเขาแบบเนี้ยค่ะเพราะฉะนั้นต้องอย่าไปทุกข์เพราะฉะนั้นอย่าไปเอาความทุกข์เข้าตัวเราเรียนรู้ที่จะจดจ่อกับความสุขนะคะย้ายพลังงานที่เรารู้สึกว่าโอ้อันเนี้ยเวลาฟังแล้วรู้สึกไม่ดีเลยเนาะย้ายพลังงานเลยค่ะไม่เอาค่ะบริหารพลังงานในใจของเราให้มีความสุขค่ะอย่าทุกข์เพราะความเลวของคนอื่นนะคะ